ชาวลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน จะเกิดโอกาสทางการเงิน จะมีโอกาสให้ได้ลาภผลทางการเงิน ได้ผลประโยชน์ต่างๆทางการเงิน ขาดเงินจะมีช่องทางให้ได้เงินเข้ามาสู่ดวงชะตา คุณจะมีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์ หรือมีโอกาสที่จะมีความโชคดีจากบ้านรถยวดยานพาหนะนะครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรกับน้องเฮงเฮงกับน้องมั่งมีกดถูกใจกดติดตามให้กับผมกับน้องเฮงเฮงเฮงกับน้องมั่งมีด้วยนะครับขอให้ท่านเฮงเฮงมั่งมีสมกับชื่อน้องเลยนะครับนะก็ในดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย คือดวงเนี่ยจะมีดาวอังคารโคจรยกได้เป็นเกษตราธิบดีเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนแล้วก็จะมีดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ สิบเก้า ด้วยนะครับวันที่ สิบห้า อาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรในด้านของการเงินคุณจะมีโอกาสที่ดีทางการเงินมีโอกาสหยิบจับรวบรวมเงินได้เข้าสู่กระเป๋าเพิ่มนะครับบางท่านจะเกิดโอกาสทางการขายโอกาสในการพัฒนาทักษะในกระบวนการในการสร้างเงินโอกาสในการล่อเงินหรือล่อผลประโยชน์บางท่านยังถูกหวยเลยนะในดวงชะตาในช่วงนี้นะครับจะเกิดลาภผลทางการเงินจะเกิดช่องทางรายได้เสริมช่องทางรายได้พิเศษจะมีเงินเข้าสู่กระเป๋ามากกว่าหนึ่งช่องทาง นะท่านใดหาเงินไม่ได้จะมีคนเอาเงินให้หรือมีโชคทางการเงินมีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงินนะครับท่านใดที่รอการดำเนินการใดๆทางการเงินจะสำเร็จจะได้เงินตามที่คิดตามที่หวัง คือต้องบอกว่าเงินน่ะมันเข้านะครับท่านใดมีธุรกิจออนไลน์นะครับจะได้เงินแบบคาดไม่ถึงแบบนึกไม่ถึงเลยทีเดียวแต่ดวงชะตานั้นนะครับเป็นช่วงที่รายจ่ายเก่าๆจะเกิดขึ้นนะครับหรือว่ามันจะแปลว่าจะมีสิ่งมาริดรอนเงินจะมีเหตุการณ์ให้ต้องเสียเงินไปกับคนในบ้านคนในครอบครัวเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกี่ยวกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับคนในครอบครัวก็ได้ นะครับบางท่านเนี่ยจะมีเหตุการณ์ให้นำเงินไปลงทุนเพื่อสร้างลาภผลบางอย่างนะครับหรือว่าเงินคุณจะไปเกี่ยวพันกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกในบ้านบางท่านได้ของชิ้นใหญ่เข้าบ้านได้ซื้อของใหญ่เข้าบ้านหรือว่าได้ ได้ใช้จ่ายเงินไปกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะนะครับคุณจะขยันหาเงินมากขึ้นคุณจะโฟกัสไปในเรื่องราวของการเงินมากขึ้นคุณจะขยันสร้างเงินมากขึ้นนะครับจะมีเรื่องราวที่ดีนะครับที่จะนำเงินเข้ามาสู่ดวงชะตานะครับ ในดวงเนี่ยนะครับบอกว่าจะมีโชคลาภบางอย่างจากบ้านจากรถจากเงิน เช่นท่านใดที่รอการไกล่เกลี่ยต่างๆทางการเงินจะได้นะครับหรือว่ามันแปลว่าคุณท่านใดที่พยายามกำลังจะลงทุนหรือสร้างลาภผลบางอย่างทางการเงินก็จะมีโอกาสที่จะก่อเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะได้ลาภจากบ้านจากรถหรือยวดยานพาหนะนะครับเลขรถเลขบ้านออกสลากเลขอายุแม่ออกสลากหรือมีลาภจากผู้ใหญ่ผู้หญิงเป็นเพศหญิงก็ได้หรือมีลาภจากคนในครอบครัวจากญาติพี่น้องที่เขาจะนำความพึงพอใจหรือเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือให้คำปรึกษาบางสิ่ง ดาวมันจะกระตุ้นไปอีกอย่างหนึ่งว่า จะมีเหตุการณ์ให้คุณมีภาระหน้าที่ที่สูงขึ้นกว่าเก่านะครับหรือมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีภาระมากขึ้นมีภาระในชีวิตเพิ่มเช่นทางด้านของการเงินทางด้านของการงานก็ได้นะครับช่วงนี้ต้องระวังในดวงชะตาเตะนุ่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำเกิดอุบัติเหตุทะเลาะเบาะแว้งหรือมีการโต้เถียงอย่างรุนแรง นะครับอันเนี้ยต้องระวังเหตุแห่งการปะทะคุณจะใจร้อนนะครับคุณจะใจเร่าร้อนมากขึ้นจะมีเหตุแห่งการทะเลาะเบาะแว้งได้ง่ายๆ แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยต้องระวัง สายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดหรือไขมันนะครับในเส้นเลือดนะครับหรือว่าจะเป็นลักษณะของจะมีเหตุการณ์ให้เจ็บตาผงเข้าตาหรือดวงตาจะมีปัญหานะครับก็จะเกิดขึ้นได้แล้วก็เป็นสุขภาพเกี่ยวกับปากฟันอะไรลักษณะนี้ปวดท้องเกิดขึ้นได้ง่าย นะครับแล้วก็ของเครื่องใช้ต่างๆที่เกี่ยวอยู่ในบ้านเช่น ยู อี ดี เนี่ยคุณจะทำแก้วหล่นมือแก้วแตกกระเบื้องแตก ของเครื่องใช้เครื่องแก้วต่างๆแตกเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์คุณจะพังเสียหาย เช่นมือถือคุณจะพัง หรือเล่นมือถือระวังโปรแกรมอะไรต่างๆมันไวรัสเข้าหรือว่ามันมีมีการซ่อมแซมปรับปรุงเครื่องมือเครื่องไม้อิเล็กทรอนิกส์นะครับมันทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพก็ได้นะครับหรือจะไปอย่างหนึ่งว่านะครับช่วงนี้ คุณจะต้องระวังในเรื่องของของร้อนนะครับด้วยนะในดวงชะตาเนี่ยแล้วก็ในดวงเนี่ยบอกว่า จะได้ จะได้ซื้อของใหม่เข้าบ้านนะครับก็ได้นะของใหญ่ของใหม่อะไรลักษณะนี้ของที่พึงพอใจทางจิตได้ของบางอย่างที่พึงพอใจทางจิตเข้ามานะครับบางท่านนั้นนะครับค้าขายเนี่ยในช่วงนี้จะได้ลูกค้ารายใหญ่จะมีลูกค้ามากขึ้นมีลูกค้าจำนวนมากได้ลูกค้ารายใหม่ก็ได้นะครับ จะเกิดโปรเจกต์ใหม่เกิดงานใหม่หรือมีไอเดียสร้างสรรค์ในการพัฒนาองค์ประกอบต่างๆในการทำงานการพัฒนางาน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานส่วนตัวน่าจะมีไอเดียในการสร้างสรรค์งานสร้างสรรค์กระบวนการต่างๆทางการงานให้ดีมากขึ้นหรือคุณจะพยายามโฟกัสทำสิ่งต่างๆทางการงานให้ดีมากขึ้น อาจจะแปลว่ามีไอเดียใหม่มีโครงการใหม่มีกิจกรรมใหม่ๆมีกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัวก็เกิดขึ้นได้นะครับนะในดวงมาลักษณะนั้นนะครับจะได้ connection ที่ยังแนบแน่นแน่นแฟ้นแปลว่ายังมีเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านหรือญาติคนใกล้ตัวที่ยังกลมเกลียวแนบแน่นแน่นแฟ้นกับดวงชะตาคุณจะได้เงินเก่าเงินตกเบิกหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเกื้อกูลดวงชะตาในเรื่องราวของการเงิน มันแปลว่าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้ได้เงินเข้ามาแบบทันตาเข้ามาทางงานทางเงินก็ได้คือว่าเข้ามาทางงานหรือว่าทางการลงทุนก็ได้หรือว่าจะเป็นลักษณะ เข้ามาทางโชคลาภก็ได้อะไรลักษณะเนี้ยนะครับในดวงชะตา แล้วก็ในดวงดาวเนี่ยมันยังกระตุ้นอีกอย่างหนึ่งว่าจะมีความพึงพอใจบางอย่างจากเด็กจากคนอ่อนกว่าเป็นความรู้สึกดีๆหรือได้ตัวเงินได้ ของมีค่าหรือได้ความพึงพอใจต่างๆจากบุตรบริวารลูกหลานเด็กลูกน้องบางท่านได้สัตว์เลี้ยงได้บุตรบริวารได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเหมาะนำเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามา หรือว่าเหมาะเอาเด็กเข้าบ้านเหมาะนำสัตว์เลี้ยงเข้าบ้านเหมาะรับบริวารใหม่จะได้บริวารที่ดีที่มีความกลมเกลียวแนบแน่นแน่นแฟ้นคือหลังจากนี้นะหลังจาก วันที่สิบเก้า มิถุนายนนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับจะทำอะไรต่างๆยังมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณลองมองย้อนกลับไปในอดีตนะครับ ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันจะมีช่วงขึ้นช่วงตกนะครับ แต่เราไม่สามารถจัดการมันได้นะครับเวลามันตกมันก็จะตกเหลือเกิน <laughs> บางทีมันบางคนก็ตกตกปั๊บก็ขึ้นมาได้ไวเพราะว่าพื้นดวงดี บางคนตกปั๊บก็ตกนาน สี่ห้า ปีถึงจะขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเราเรียกว่าดวงนะครับเป็นพื้นกรรมที่นำมาเกิดขึ้นอยู่กับรากดวงชะตา นะครับคนเรามันมีดวงขึ้นดวงตกไม่ว่าคุณจะวาสนาดีขนาดไหน ในโบราณเขาเลยจะมีวิธีการที่จะแก้ปัญหาสิ่งนี้นะครับก็คือเขาจะมีเครื่องรางหนึ่งเขาเรียกว่ายันนะครับยันพิชัยสงครามดวงพิชัยสงครามคอนเซปต์ก็คือนะครับอันนี้คือดวงพิชัยสงครามนี่ผมเอามาให้ดูนี่กำลังจะส่งไปให้เขานะนะครับอันนี้ขลังมากนะต้องบอกเลยนะ นะครับเคยส่งไปให้ ที่ว่าบูชามาเป็นแฟนคลับเนี่ยนะครับเขาส่งไลน์มาบอกบ่อยมากนะครับนะเกิดสิ่งอัศจรรย์กับเขามากเลยนะครับเอาไปวันแรกนะครับ ไม่ถึงเจ็ดวันก็ ถูกหวยตั้งหลายตัวนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะนะครับแล้วแต่ท่านนะบางท่านก็ งานเข้า เงินเข้านะครับได้งานได้โปรเจกต์นะครับอันนี้คือดวงพิชัยสงครามเนี่ยนะครับเป็นยันโบราณเป็นยันที่ไม่ได้คิดขึ้นมาเองเอาวันเดือนปีเกิดเราเนี่ยมาผูกรูปร่างเป็นจักรราศีนะครับแล้วก็เอาพุทธคุณมาล้อมรอบนะครับคาถาที่อยู่ในเนี้ยนะครับ มาล้อมรอบเนี่ยก็คืออิติปิโสรัตนมารานะครับคาถาพระพุทธเจ้าสิบหกองค์ล้อมรอบนะครับนามะพะทะนะครับหัวใจธาตุทั้งสี่นะครับนะซึ่ง คาถาเนี่ยในเนี้ยเป็นคาถาโบราณทั้งหมดไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นอิติปิโสแปดทิศล้อมรอบดวงชะตานะครับนะซึ่งมี อานุภาพฝอยท่วมหลังช้างโบราณว่าก็คือว่าพุทธคุณนั้นประมาณไม่ได้หาที่สุดไม่ได้นะครับถ้าคุณนำไปบูชาจริงๆซึ่งยันพิชัยสงครามเนี่ยเขียนได้ดวงเดียวในแผ่นเดียวเพราะตัวเลขต่างๆเกิดจากการคำนวณของดวงดาวทั้งหมดในตารางบัลลังก์ทั้งทั้งห้าเนี่ยนะครับก็เป็นดวงคุณแล้วก็มีชื่อวันเดือนปีเกิดคุณนะครับมันเขียนหลายคนไม่ได้นะครับนะอันนี้คือยันพิชัยสงครามใส่กรอบทำขนาดเดียวนะ เอ สี่ ถ้าดวงพิชัยสงครามนะครับนะเพราะว่ากรอบหายากค่อนข้างยาก ครับท่านใดอยากได้ก็ลองทักไปดูนะอันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากผูกดวงคู่ร่วมกันนะครับอันนี้เป็นยันโบราณเหมือนกันนะครับอันนี้เขียนใส่ผ้าแคนวาส นะครับล้อมรอบด้วยพุทธคุณทั้งหมดยันที่ผมเขียนทุกอย่างเป็นยันโบราณทั้งหมดนะครับเป็นยันที่สายพุทธคุณและก็ใช้มหาฤกษ์ชั้นสูงในการเขียนยันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดวงพิชัยสงครามยันนวคุณเก้ามหายันนะครับอันนี้เป็นยัน คู่ครอง ร่ำรวยนะครับเป็นยันที่ ก็คือมีต้องการที่อยากจะเอาวันเดือนปีเกิดเราเนี่ยนะครับมาล้อมรอบด้วยคาถาโบราณนะครับอักขระยันโบราณแล้วก็ใช้ฤกษ์ชั้นสูงที่เหมาะกับดวงชะตาคู่ครองคนรักอันนี้ก็จะเป็นดวงเราคู่ครองคนรักบรรจุในนี้นะครับแล้วก็จะล้อมรอบด้วยคาถามหาราบนะครับอย่างพระศรีวลีนะครับนะจะมีหัวใจพระศรีวลีล้อมรอบเป็นนาชาลีตินะครับนะซึ่งความหมายดีมากนะครับเป็นพุทธคุณมากนะครับแล้วก็จะเสริมให้หากินคล่องนะครับนำลาภผลร่ำรวยเงินทองได้นะครับนะเพราะว่าพระศรีวลีเนี่ยเป็นพระที่มากไปด้วยลาภนะเป็นพระที่พระพุทธองค์ทรง ทรงสรรเสริญนะว่าท่านเนี่ยเป็นพระมหาเถระที่มากไปด้วยลาภกว่าพระองค์อื่นนะครับถ้าเราบูชาพระศรีวลีจะมากไปด้วยลาภนะครับนะแล้วก็ มีองค์พระล้อมรอบในองค์พระเนี่ยก็จะมีคาถานะครับนามะพะทะนะครับและนาชาลีติอย่างเงี้ยนะครับล้อมรอบดวงชะตานะครับตัวพระองค์พระฐานพระแล้วก็อักขระต่างๆในนี้มีการ ลงสูตรตามโบราณทั้งหมดนะครับไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะนะครับแล้วก็ล้อมรอบก็จะมีนะโมพุทธายะล้อมรอบอีกทีหนึ่งนะครับนะอันนี้อธิบายไม่หมดนะอันนี้อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามแอดมินไปได้นี่ขนาดสี่สิบ สี่สิบนะครับเขียนด้วยหมึกสีขาวกับสีทองปนกันนะครับนะซึ่งสวยมากนะครับเขียนใส่ผ้าอันนี้นะครับจะทนหน่อยแต่ว่าอันนี้ก็ทนนะเป็นใส่กระดาษแต่ว่าเคลือบกันน้ำนะครับเขียนด้วยหมึกดำนี้ก็สวยนะครับนะท่านเอกได้ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับวันนี้สวัสดีครับ